สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ แขกนะครับบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูทีมงานทำ กระท่อมนะครับ กระท่อมกลางป่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเป็นกระท่อมแบบไหนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะขับเข้าไปใน ไซต์งานนะครับใน ไซต์งาน เป็นกระท่อมป่านะครับ อันนี้จะเป็นทางในหมู่บ้านห้วยจระเข้มากนะครับ ก็ จะเป็นถนนลาดยางนะครับผมก็มีหลุมมีบ่อนะครับ เดี๋ยวจะต้องขับเข้าไปอีกไม่ไกลครับ ต้องขับเข้าไปในป่าอีกนะครับ ไปดูว่า เอ่องานไปถึงไหนแล้วนะครับ ดำ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปในป่ากันนะครับ ก็ดูวิวข้างทางไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็น หมู่บ้านห้วยจระเข้มากนะครับ ก็จะมีหมู่บ้านที่แบบ อยู่ในป่านะครับ ยังไม่มี ถนนลาดยางก็มีนะครับ บ้านนี้สวยนะครับบ้านนี้ อันนี้ก็ มีคนมาตั้ง รกร้างอยู่แล้วนะครับ อันนี้บ้านเรือนไทยครับผมสวยงามครับสวยงาม ไปเราไปกันต่อครับ อันนี้ก็จะเป็น เขาทำอะไรก็ไม่รู้ครับ เมื่อกี้ก็ฝนตกหนักมากเลยครับผมก็ ถือว่าได้น้ำไป มากพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็หยุดตกมาได้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ อันนี้คือบ้านคนนะครับที่ หนีมาอยู่ในป่านะครับ เงียบๆนะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่เจริญนะครับเพียงแต่ว่าเขา ก็มีบ้านอยู่ ในหมู่บ้านใหญ่นะครับแต่ อันนี้คือสวนของเขานะครับ สวนของเขามีแต่สวนเขาทั้งนั้นนะครับไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านหลักของเขานะครับไม่ใช่บ้านใหญ่ของเขานะครับ เขา ทำสวนทำอะไรนะครับ เขาก็เลยมาสร้างกระท่อมสร้างบ้านอยู่นะครับ เรามาถึงแล้วครับผม นี่ไงครับ ทีมงานบ้านห้วยจระเข้มากของเรามาสร้างแอบสร้างบ้านไว้ตรงนี้นี่เองนะครับ เราเข้าไปดูกันนะครับว่า ทำถึงไหนแล้วนะครับ โอ้เขามีงานอะไรเนาะครับ ก็เป็นบ้านบ้านไม้นะครับ เสาปูน เสาปูนหน้าหกนะครับ ใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวดูด้านล่างก่อนครับ เราจะขึ้นไปทางไหนเนาะครับไม่มีบันไดขึ้น อันนี้ก็น่าจะเป็น ที่จอดรถหรือว่าที่ ที่เอ่อ ที่พักนะครับ น่าจะเป็นที่จอดรถนะครับตรงนี้ครับ ชานเป็นชานบ้านตรงนี้นะ ถือว่าสูงอยู่นะครับผมเป็นกระท่อมหลังสูงนะครับ ทำไรเนาะครับเนาะ มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะครับมีคนเปิดเพลงด้วย เปิดอะไรไม่เปิดนะเปิดมนแคนโอ้ยลิขสิทธิ์แกรมมี่ ก็แปลก็จะเป็นแปลเอ่อ เอ่อซีไลน์นะครับ แปลอีโก้แล้วก็หรือเปล่าเดี๋ยวเขาชอบเรียกกันแปลอีโก้ แปลซีไลน์นะครับ แปลซีแพคนะครับ ส่วนจันทันก็เป็นจันทันไม้นะครับผมไม้หน้าสี่นะครับ อันนี้เป็นเหล็กตั้งเอาไม่ใช่เหล็กครับ เป็นไม้ตั้งนะครับ โครงเข้าไม้นะครับภาษาไทย ภาษาเขมรเรียก เสาตั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงเข้าไม้เอาไว้ใส่ไม้ฝาเชื้อรานะครับ ก็ช่วงนี้ทีมงานก็หยุดปีใหม่เออหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับก็เลยไม่ได้มา ทำต่อ ก็วันศุกร์นี้แหละครับคาดว่าจะได้มุงหลังคาครับเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ ก็จะใช้งบไปประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ งบหลังคานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงกบหน้าต่างนะครับ โอ้โหเพลงเข้ารายการผมจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะ นี่จะเป็นวงกบเก่าเลยครับ ก็น่าจะมีแค่หน้าต่างด้านเดียวนะครับ อันนี้นะครับผม อันนี้คือป่านะครับผม แต่ก่อนมันหนาแน่นกว่านี้นะครับต้นไม้แต่คนเข้ามาอยู่อาศัยก็เลย ดูสึกว่ามันจะโล่งกว่าเดิมนะครับป่านะครับแต่ก่อนป่ามันจะเยอะกว่านี้ครับมีทั้งเห็ดมีทั้ง พืชพันธุ์ อาหารป่านะครับเพียบเลยนะครับ เป็นไงครับได้น้ำไหมครับ ฝนตกได้น้ำไหมครับ ถามไม่ได้ใช้ไม่ได้ยินครับ ก็มีคนมาปลูกถั่วปลูก แตงกวาตรงนั้นนะครับ พื้นก็เป็นพื้นไม้นะครับผม ทุกอย่างเป็นไม้หมดเลยนะครับ พื้นไม้พื้นไม้ครับ อันนี้น่าจะเป็นระเบียง ระเบียงหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยเพลงมนแคนเข้าเพลงผมเข้ารายการผมจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะจะรอดไหมเนาะคลิปนี้ น่าจะเป็นเสาบ้านน่าจะเป็นแบบไม้เก่าอะเอามาทำใหม่ เดี๋ยวลงไปดูภาพรวมกันข้างล่างนะครับ โอ้โหวันนี้ โอ้ยอะไรวะ อันนี้คือภาพ เอ่อภาพรวมนะครับผมเป็นไงครับ ทีมงานของเราได้สร้างไปเป็น บ้านเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นู่นแกไปทางนู่น แกจะไปทางนู่น โอ้ทีมงานเราครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกด subscribe กดมะนาวให้ผมด้วยนะครับ วันนี้มาดูผลงานครับผมว่าถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้หมดงบไปเท่าไหร่แล้วครับนี่ อ๋อเป็นเจ้าของบ้านเหรอครับ
อ๋อ สองหมื่นแล้วครับ
สองหมื่นแล้วนี่ครับ
จ้ะ
สองหมื่นแล้วก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ขับรถไปด้วยชม บรรยากาศข้างทางไปด้วยนะครับเมื่อกี้ก็ ตกบันไดครับผมโอ้ยเจ็บขามากเลยครับ มันลื่นครับเพราะว่า ถือมือเดียวแล้วก็ รองเท้าน่าจะเปื้อนโคลนด้วยครับ ตกบันไดกระท่อม ไม่รู้เขามีงานอะไรครับคือครื้นมากเลยครับ โควิดก็ระบาดด้วยครับผมก็น่ากลัวนะครับกลัวแทน เดี๋ยวพาออกไปถนนถนนดีกว่า พาขับรถเล่นด้วยนะครับดู ป่าบ้านห้วยจระเข้มากครับ แล้วก็หมู่บ้านห้วยจระเข้มาก ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับ บ้านหลังนี้สวยฮะ แอบถ่ายทุกบ้านครับ modern modern หน่อยนะครับบ้านหลังนี้ โอ้เจ็บขามากเลยครับเจ็บเจ็บฝ่าเท้านะครับ ตกบันได อันนี้เป็นบ้านอะไรก็ไม่รู้ครับแปลกดีครับ <laughs> หมาเห่าหมาเห่าหนีหมาก่อนครับ ตอนนี้ก็จะออกมาเข้าถนนหลักก่อนแล้วนะครับถนนหลักทางไปยัง อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ นี่ไงที่มาของเสียงครับ ก็ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้เป็นวันที่แบบอากาศดีก็เลย อัดวิดีโอให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้อาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรมากนะครับ บ้านหลังนี้ก็สวยๆครับ อันนี้เป็นโรงกรองน้ำประปาจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ ไปดูว่า น้ำอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับว่ามันมืดแล้วนะครับสลัวสลัวแล้วนะครับ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ ที่มาของชื่อหมู่บ้านแล้วก็ชื่อช่องของผมนะครับ ก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับต้องเดินไปนะครับ ถ้าใครอยากดูผมรีวิวอ่างเก็บน้ำก็ คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ผมเคยแวะมาดูแบบเซิร์ฟๆนะครับผม เดี๋ยวเรา ขับรถไปดูตาม คลองกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเลียบคลองนะครับผมอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ ด้านนี้จะเป็นคลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นที่เขา ใช้วิ่งตอน มาราธอน ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เรามาดูบ้านแถวนี้กันนะครับว่าน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ บ้านนี้ก็น่าอยู่นะครับแต่มันมืดแล้วจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ก็บ้านปลายตะวันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมขอจบคลิป รีวิวบ้าน กลางป่าเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรมากนะครับเพราะว่า ก็อยากจะถ่ายบรรยากาศ หมู่บ้านไปด้วยนะครับแล้วก็ขับรถกินลมรีแลกซ์ไปด้วยนะครับผ่อนคลายนะวันนี้ วันนี้แบบไม่เครียดไม่เครียดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะครับแล้วก็ติดตามช่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ